เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับเข้ามาอยู่กับ ช่อง Channel Mekh พี เอ็ม นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับวันนี้ผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนยืมเงิน ดี แท็ก นะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม เอาละครับ มาเริ่มกันเลย นี่ครับ ให้ทุกคนกดตามผมเลยนะครับยืมได้แน่นอนนะครับผม ดอกจันนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ ดอกจันแล้วก็ตามด้วย จำนวนเงินที่เราจะยืมนะครับ สิบบาทถึงสามสิบบาทนะครับสมมุติว่าผมยืมยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วให้เรากดโทรออกเลยนะครับผม และทางเครือข่าย ดี แท็ก ก็จะส่ง เอส เอส มานะครับ ว่าเราได้ทำการยืมไปแล้ว แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียบสองบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม